แอปแอป โอ้ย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  โอ้ย โอเคผมสวัสดีผู้ชมให้อยู่เกม Under Soldier นะฮะ ก็เป็นเกมที่เกี่ยวกับทหารนะผมก็ไม่รู้เรื่องนะฮะเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะเอาจริงๆนะ ยังไงก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับไม่ก็ไม่ได้เจองานนะหายไปเกือบ3 เดือนนะฮะ ช่วงนี้ก็จะบอกตรงๆเลยว่า ไปหาสอบงานราชการนะฮะเนื่องจากว่าผม เรียนปริญญาจบแล้วนะครับ อ่ะอันนี้อะไร1983 1938นะฮะก็ SS มีหน่วย SS มีคำว่างาซิงงาซิงนะฮะเมื่อกี้เห็นคำว่างาซีอยู่ไหมวะ นี่ไง19อ่ะ
My name is Karl Stolz, and I'm the officer of Brandenburg 800, an elite special unit. This rainy September morning, we were coming from a mission from northeastern France. I was gloomily looking at the dank woodland scenery from the car. I knew about Wehrmacht failures on the Eastern Front and that we had less than a year left. I didn't know that my destiny would be bound up with this war and its outcome would depend on me. But before all that, I was going to die.
โอ้ยเชื่อแม่ง
Why did he die, Herr Schaefer?
Multiple splitter wounds, but the brain is safe. We can't ignore such an opportunity.
โอเคครับ <laughs> อะไรมันโผล่มา1944แล้วกันเราอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ก่อนอื่นบอกท่านผู้ชมก่อนครับว่าถ้าเกิดว่าจะมาดูเป็นเนื้อเรื่องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ รู้เหมือนว่าเทคโนโลยีตอนนั้นนาซีตอนนั้นนี่ทำไมมันมีแบบนี้ด้วยอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจ มา
It seems that his medication has been successful.
Yes, he'll soon wake up and do whatever he's told.
When he wakes up, he'll obey the first person that gives him an order, and no one else. And if this person isn't Dr. Schaefer, then someone's gonna die pretty soon.
I'm looking for Dietrich Schneider. He should be here. Quick.
I don't know. I don't remember that name.
You'd better remember, you rat.
Don't shoot. I'll tell you. Schneider died during experiments for the previous versions of the medication.
Bastards!
And who are you? Tell me now or I'll put a bullet through your head.
My name is Karl Stolz. That's all I can remember.
I'm not gonna kill a defenseless psycho. Get out of here. SS forces will be here soon.
ไปเก็กเอาเก็กเอาออกไปออกไป เหมือน เดี๋ยวก่อน โอเค เริ่มเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมไม่ได้เปิดซับไตเติลนะครับ ซับไตเติลนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เกม เบลอก็ ซับไตเติลผมเปิดแล้ว ยังไม่มีซับฮะโอเคช่างมันครับผม มี save เกมฮะ <laughs> ไปกด save ไปเดี๋ยวก่อน เล่นไงอะโหลดเกมเดี๋ยวโอเค อันนี้พวก หมอครับ แล้วก็ยังไงเรามาอยู่นี่ได้ไงงี้ไม่ทราบอ่ะ อ๋อ รักษาเสร็จก็เราไม่อยู่อย่างเงี้ย ย่องได้ครับ แล้วก็ผู้หญิง อุ้ย <laughs> โอ้โห ผมไม่ต้องโอ้ยืนอีกนะครับ เริ่มมาไม่รู้เรื่องอะไรครับ ผมสับสนเลยตอนนี้ F1 เพื่อ tutorial โอเค tutorial แบบภาษา tutorial แบบลายลักษณ์อักษรฮะนี่ผม มันไม่มีการกระทำแบบแสดงมาเลย เฮ้ย หมอ ไปไหนไปไหนไป <laughs> มันติด เดี๋ยวก่อน มันติด อันนี้ฟันดาบ เจอบุรุษพยาบาลเมื่อกี้ปิดเปิดประตูไม่ได้ครับผม แล้วมันให้ผมไปทางไหนอ่ะ อ๋อมีแผนที่อยู่นี่ ไม่ใช่ โห ไม่งอย่างมืออ่ะ พวกหางาซีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ option ความสว่างผมปรับเต็มหรือยัง โอ้ เดิม นี่ความเร็วเมาส์เหรอ อ๋อใช่ความเร็วเมาส์ ใช่ไหมผมไม่ได้อ่าน ผมปรับมั่วเลยอะ เอาบันเทิงอะเอาไม่ต้อง apply อะ return ไม่ใช่ option system ความสว่าง ถึงแม้ผมจะปรับความสว่างของผม แต่ว่าท่านผู้ชมยังจะเห็นความสว่างเท่าเดิมนะฮะนี้ผมก็ไม่แน่ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็มาทางนี้เสร็จแล้ว นี่เปล่าไล่หาเปิดประตูเรื่อยๆฮะ ไม่กลัวหรอกเว้ยไม่กลัวหรอกเอ้ยนี่ไง
The amputation of the right lobe did cause the required result. The noradrenaline level is exceeding all possible norms.
So our speculation wasn't correct. Once again.
Damn it! He's escaped! Where are the guards? Unit 8! Target must be destroyed!
Unit 10, destroy!
เฮ้ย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  มันจะมากระทืบกูเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเชี่ยอะไรพวกมึงเนี่ยชิบหายไอ้สัสมาดิเชี่ยมาดิมาดิเอามึงยังไงฮะมึงเอายังไงกูไม่รู้จักพวกมึงที่ซ้ำมาใครกูอย่างเงี้ยฮะ ดีไม่ใช่ซอมบี้เลยกูตกใจหมดเชี่ยแม่งสับ ยังไงฮะเชี่ยกูเจ็บไงชิบหาย มาเฮ้อมาเฮ้อนี่ใครวะ เชี่ยไม่ตายวะไม่ตายด้วย มันไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วยเหรอฮะมันยังไง ชิป ฮะ ทดสอบย้ำก่อนกูหลาบแล้วเมื่อกี้ ลองไล่ได้ดูที่ประตูที่เผื่อเป็นแจ็คพอตฮะ เออไงเออว่ะ สำรวจก่อนฮะสำรวจก่อน ไม่ต้องภาษาอังกฤษเลยกูเป็นคนไทยโดนลักพาตัวมาอย่างเงี้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย กูเป็นคนไทยมาอยู่อย่างเงี้ย อันนี้แน่นอนนะอันนี้โดนยิงขนาดนี้เราไม่ต้องซ้ำหรอกโอเคคือนั่งได้แต่ว่า ผมหาปุ่มวิ่งไม่ได้นะฮะไม่แน่ใจว่าวิ่งได้หรือเปล่า นะครับ แต่ว่านั่งได้น่าจะย่องอะ อารมณ์เหมือนย่องอะ ไม่เป็นไรครับ มันก็คล้ายๆว่าเรากำลังวิ่งอยู่นี่แหละ โอเค เอ้าแม่ง
I'll get ya!
นี่ไงกูกดผิดไฟเหมือนกัน ไปเอาปืนนะฮะ มาดิมาดิกูมีแค่มีดอะ หาปืนหาปืนนี่ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เอ้ากูไปกดเอ้า เอ้า โอ้งงแป๊บนึงเอ้าไปเก็บยาอีกแล้วโอ้โหมันออกแนวฟาคายหนึ่งเลยนะฮะแบบเนี้ย คือยาไม่มันไม่เก็บเว้ยแต่มันแบบประมาณก็รักษา คือเกมสมัยเมื่อก่อนเนาะคือยาแบบประจำแต่ละจุดๆอะ แล้วให้เราไปเก็บยาเอานะฮะแบบนี้คือผมต้องสังเกตดีๆว่าไหนเป็นยานะเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเก็บซ้ำอาจจะต้องวิ่งกลับมาเก็บอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยมันเป็นภาษารัสเซียภาษาโซเวียตนะ ดูนี่โซเวียตอยู่เงินดูพ่อโซเวียตเอากูเดินชนแค่นี้มันก็แตกแล้วนะ เชี่ยกูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เชี่ยเริ่มกลัวแล้วว่ะ เดินชนก็แตกฮะ เอายังไงดีทีเนี้ยเอาเอาไงเอาหนักเลยหนักเลย เอากูฟันให้อ่ะ เอ้กูเป็นคนจริงวะเนี่ยโดนดัดแปลงเรียบร้อยแล้วไงงอนเงินแบบเนี้ยฮะ
Open up, what's going on in there?
เอ้ยเปิดประตูดิเกิดอะไรขึ้น
Door now! Guards are here.
What's going on What's going on อะไรมึง on อะไรมึง on อะไรมึงฮะ ฮะล้มตายยัง ซ้ำนี่ต้องซ้ำ พวกเองเป็นนักโทษหรือเปล่าทำไมพวกเอง คือเองเป็นพวกเองเป็นฝ่ายไหนอะงงข้างงกูงงไง ดีสุดแบบ โอเค นี่ทีวี อันนี้มีอันนี้สังเกตเป็นยานะฮะโอเคยาแม่งเบลอเลยแล้วถ้ากูเก็บน่าจะเก็บทีเดียวหมดนะ <laughs> น่าจะไม่ได้เก็บแบบทีละชิ้นนะฮะ ยาอีกละอะไรก็ยา แล้วคือเดินชนอะ ไม่งทำอะไรเขาของเนี่ย แล้วถ้าไปอยู่บ้านจริงๆมันจะพังอย่างนี้บอกว่าถามจริงเหอะแล้วซองกระสุนเป็นซองไงวะเนี่ย ซองสี่เหลี่ยมแต่ไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมแบบไหนเด้อ ไม่รู้แบบใดเด้อ เอา อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โห เชี่ยโหดจังวะ เอาพังอีกเอาไม่ละไม่ทำลายข้าวของเขาละ โอเครีบไปเร็ว
Come here, you rat!
มาดิมาดิเอา อะไรวะเนี่ย เอาลุก เฮ้ยเดี๋ยวเผาโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหลบบอลหลบบอล ปล่อยเอ้ยอย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่งกูไงเชี่ย มีอาหารมีอาหาร มีอาหารมีอาหารมีอาหารเหรอ นี่ โอ้ย ไอ้เวยเลยเดี๋ยวสีนักว่ะ นี่ไง ได้อะไรไม่รู้ใจเย็น นี่ เฮ้อพวกทหารนาซี อันนี้อะไรฮะดูใกล้ๆอันนี้ยาไงเก็บอันเดียวนะโอเคเอาเก็บอีกอันก็ได้โอเค กระสุนเราเหลือ7เหลือ ใครเปิดประตู เสียใครเปิดประตู ก็ถ้าเกิดมันมีทหาร นาซีอยู่นี่ด้วยก็สบายใจนิดนึงฮะ นิดเดียวนะนิดเดียวเองนะ เอา อันนี้ยอมแพ้ฮะโอเค เฮ้ย อ๋อ ยอมแพ้นะมึงอยู่นะยอมแพ้นะ
Hey, get back to the ward. I order you.
What makes you think that I'm going to obey your orders?
All patients from your group must obey the first person who gives the order.
I could use one of those patients. In exchange for your life.
Yeah, sure. Let's go. I'll show you the way.
ใช่ ชัวร์ ไปกันเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้แกดู ติดตามไอ้หมอนี่ไปครับผม โอ้ปืน ปืน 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 ปืนอ้าว ทำไมปืนไม่ดอกเป็นกระสุนอะ ยาเยอะจัง เฮ้ยยามันเยอะจังวะ อ๋อรีบไปรีบไปรีบไป อยู่ไงแล้ววะ รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอาแม่งหายไปไหนไม่รู้อะ มาผิดทางเหรอ ไม่ใช่ทางนี้อ่ะทางโน้นเปล่าอ๋อนู่นนู่นนู่น โอเคโอเค ว่าไง อ๋อ เฮ้ยมึงอะ
Get me out of here.
เฮ้ยเอากูออกจากที่นี่ มาดิมึงจะใส่กูเหรอมึงจะใส่กูเหรออ๋อ นึกว่าจะใส่กูเดี๋ยวเผื่อมันโดนอ่ะ เอา พูดถึงกูโอ้ผมว่าเกมนี้สเกลไม่ได้แน่นอนนะท่านผู้ชมฮะ กระสุนกระสุน Press E pick lock and the item อ๋อน่าจะปืนรุ่นเดียวกันก็เลยเก็บไม่ได้มั้งไปไปไป ไม่อยากฆ่ามันนะอยากฆ่าแต่ไม่ฆ่าดีกว่าเดี๋ยวแม่ง เผื่อเกมแม่งเหลี่ยมฮะเผื่อแบบเอ้ยยังฆ่าเหรอเจอไปหา100อะไรเงี้ย เอาเพื่อนเนาะ โดดลงดิลงดิ โอ้โหกูมีพลังเดินชนกระจกเปิดประตูไม่ได้ไอ้นี่แม่งถีบพีได้ <laughs> ไอ้ชิบหาย เฮ้ยเพื่อนกู เสียงอะไรวะเตรียมพร้อมไหมเตรียมพร้อมไหม โอเค เตรียมพร้อมไหมเสียงสยองนะ แต่ไม่ง่ายจะมีผีฮะ มาดิมาดิ มาดิ โอ้ยปืนลั่น โอ้กูยิงล่องเลย มาดิมาดิ มาดิเต็มหัว ไอ้ บ้าเอ้ย
You ain't in this world for long.
มาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิมึงห้าวเหรอฮะมึงห้าวเหรอฮะ ไม่เอ้ยเพื่อนกูตายเลยเห็นไหม ยังมีมาอีก เอามันถีบประตูไง มันจะใส่กูว่าใส่ใครฮะมึงจะเดี่ยวกูใช่ไหม อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู ห้องประชุมฮะ ไม่เฮ้ย อุ้ยเชี่ย กูไม่จะโยกคือจะโยกทำไมวะงั้นไม่เข้าใจ ไปกระเป๋าอะไรขวางทางเก็บกระสุนมัน นี่ของดีเลย งำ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  <laughs> เอาไม่ได้เฉยอย่างนี้ ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วมา นี่ ข้างหลังระวังโอเค โอเคเยี่ยม โอ้เดอะไฮ ยาเยอะเกินอ่ะ นี่กูเป็นไตตายได้ยังอ่ะ อ้าวแล้วเปิดประตูไงฮะ ไปทางตรงนี้ก่อน <laughs> มีสองแบบด้วยนะยา เฮ้ย เฮ้ย เอา ชูดโออ่านไม่ออกฮะ โอเค เมื่อกี้กู ตัวสูง อ๋ออันนี้คือนั่งหรือยังฮะ ไม่แน่ใจฮะไม่เป็นไร ส่องดูก่อน อ๋ออันนี้ห้องที่เราเข้ามาเมื่อกี้ อันนี้หลอดไฟเหรอวะหรือว่าอะไรอะ หลอดไฟแล้วทางลงไปข้างล่าง โอเค เอ้ยเอ๋ นักโทษเอ้ย น่าจะนักโทษหรือเปล่า หรือว่าผู้ป่วยทางจิตคือตอนนี้กูอยู่รถที่ไหนอะโรงพยาบาลใช่ป่ะ งงแล้วเนี่ยแม่งมีทหารอะไรเงี้ยงงหมดแล้วเนี่ย แล้วอีผู้หญิงนั่นหายไปไหนวะ เอามาละอ่ะสู้
Ah, it's you. Get over here.
เจอแล้วเพื่อมานี่ โอเค
We have to get out of here. It's going to be a very crowded place soon.
เราก็ออกจาก ที่นี่
Try and use your power to help me.
เอาอะไรวะเนี่ย มึงเก่งมึงเจ๋งเหรอมึงเก่งมึงเจ๋งเหรอฮะ มาดิมาเชี่ยเชี่ยเชี่ยโล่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 จะหมดแล้วโล่จะหมดแล้ว ความเร็วเว้ยมันต้องใช้ความเร็วเลยคุยพวกหน่วยรบพิเศษไงนะ หน่วยรบพิเศษก็หน่วยปราบปรามตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาปืนมาดิ เอาปืนมา นี่หรือเปล่าอ๋อฮะ โอ้เย่บอย ฮ่า มานี่ เอ้า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันให้เราไปเข้าประตูนี่ก่อนฮะเอ้าไม่ใช่ให้คุยเหรอ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อ F1 เพื่อ ทูเรียลมันก็ทูเรียลแค่บอกเฉยๆอ่ะ ปึ๊บมาแล้วครับ กุญแจแล้วก็ยาอะไรพวกนี้ออกนี่เยี่ยม ไปพี่สาว ไปพี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อในแผนที่มีจุดแดงบอกด้วยฮะว่ามียานะอะไรเงี้ย
Here, Carl, to the elevator.
Where are you, scum?
เอา
Get over here, bastard!
มันก็เยอะเกินอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ้าว
Follow me. I know where the exit is.
เอา ไม่เมื่อกี้ทำไมผมยิงปืนแล้วมันไม่อย่างเงี้ยแล้วที่ไหนอะกูอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวก่อน อ๋ออันนี้กลับมาที่เดิมเปล่าเนี่ย เอากลับมาที่เอาที่ไหนวะเนี่ยเอา ไปก่อนดีกว่าฮะอย่าไปสนใจดิ มา เอา โอ้อินซีเล็ก โอเค
Get ready. There must be a hell of a lot of Nazis outside.
สวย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  สวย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  โอ้ยกระสุนปืน อ๋อ MG ไม่เอา เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันปาระเบิดใส่อ่ะโห โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง รถเราใช้หนีรถเราใช้หนีแน่นอนฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าไงละ ไปมึงนะไปมึงนะขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน ฟาร์มกระสุนก่อนฟาร์มกระสุนก่อน อ๋อระเบิดเรามีระเบิดนี่หว่าใช่ โอเค กระสุนกระสุนกระสุน อ๋อกระสุนนี่มีเยอะกว่าโอเคอย่างเงี้ย มันเอาปุ่มชิปมาเป็นฟันมีดอะแล้วผมไม่คุ้นเคยไงเดี๋ยวก่อน ไป
The coast is clear. Come on, I need to introduce you to someone.
โอเคเคลียร์คอมมาน เอา โหลดด่านใหม่แล้วเหรอ แล้วถ้าด่านใหม่อะ
Let me introduce Karl Stolz. This man is fully under my control. He's a result of strange experiments and has unique abilities. I saw that he could stop bullets being shot directly at him.
It's very risky bringing him here. Are you sure he isn't dangerous?
Yes, I'm sure. He can't recall anything from the past but his name, and his abilities scare me.
Okay. I think we should investigate. If everything you say is true, then our planned victory is in serious danger.
Have you got any clues?
Just one. In the hospital, I saw boxes marked Zone 19. As far as I know, that's a secret industrial complex in Czechoslovakia.
Well, that's a start. All traces in the hospital have been wiped out, of course, so we're going to Czechoslovakia.
อ้าวแล้วส่งมานี่ สรุปเป็น <laughs> หรือว่าผมเป็นทหารโซเวียตวะเพราะว่าในห้องที่คุยกันเมื่อกี้ภาษาโซเวียตอะนะฮะ อันนี้จบด่าน อันนี้เป็นด่านหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องก่อนๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวโหลดอันนี้เสร็จขอไปสำรวจแป๊บนึงนะฮะ ฮะ
Karl, your group's objective is to clear the first and second sector from
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าแล้วกันฮะ เพราะว่า part ที่แล้วเราเล่นด่านของ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดก่อนหน้านี้เราเล่นด่านโรงพยาบาลไปแล้ว อันนี้เป็นด่านใหม่นะฮะ ผมก็จะได้แยกเป็นด่านเป็นด่านไปนะครับผม โอเค เจอกันใน part หน้าผมไปผมบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ